แนะนำช่องทางในการเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน Moomall สามารถดาวน์โหลดได้ สอง ช่องทางค่ะ ระบบ Android ดาวน์โหลดจาก Play Store โดยพิมพ์คำค้นหาว่า Moomall วิธีที่ สอง แบบระบบ iOS ดาวน์โหลดจาก App Store โดยพิมพ์คำค้นหาว่า Moomall หลังจากติดตั้งแอปพลิเคชันในมือถือเรียบร้อยแล้ว ทำการลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือของคุณ ขอรหัส โอ ที พี จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ คุณก็จะกลายเป็นสมาชิกทั่วไปค่ะ จากนั้นถ้าต้องการสมัครเป็น Pacer เริ่มต้นจากการกดสมัครเป็น Pacer เริ่มสะสมคะแนนให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ทำได้โดยไปหน้า Home เลือกซื้อสินค้าที่ต้องการ กรอกที่อยู่จัดส่ง กรอกอีเมล มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะ คุณจะต้องมีรหัสผู้แนะนำโดยต้องขอจากเพื่อนที่แนะนำคุณ และนำมากรอกในช่อง Invitation Code การกรอกรหัสผู้แนะนำจะกรอกเพียงครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้น ในกรณีการกดสั่งซื้อ ซึ่งการซื้อครั้งต่อไปคุณไม่จำเป็นต้องกรอกรหัสในส่วนนี้ค่ะ